อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉัน ก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ที่ยังจดจำยังมีฉัน ก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพรา ของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
แค่ของเลียนแบบนะฮะน้องวอร์
สุดยอด
สวัสดีครับสวัสดี
วนรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ต้อนรับสู่ไนน์เอ็น
สวัสดีครับ
ะ
เตอร์เทนนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยที่มาร้องเพลงให้เราฟัง
ใช่ อยากจะบอกว่า โอ้โห เพราะมาก แล้วก็แบบมีหลายท่อนที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบค่อนข้างซึ้งแล้วกินใจอยู่นะแต่
ใช่
ก่อนที่จะไปพูดคุยนะคะ ย้ำอีกรอบใครที่กำลังดูอยู่อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
อืม
#warwanarat X กับ Nine Entertain นั่นเอง
ใช่แต่จริงๆวันนี้แฟนคลับรอเยอะก่อนอื่นก่อนเริ่มพูดคุยเดี๋ยวให้น้องวอร์ทักทายแฟนคลับนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
กล้องไหนกล้อง
กล้องนี้
ผมวอวนรัตน์นะครับผม
<laughs> นี่
นี่เอ้ยเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้แค่ของเลียนแบบ
จริง
เศร้าเหมือนกันนะแต่ว่าใน MV เนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเศร้ากว่าเพราะว่าต้องมีฉากที่เราต้องร้องไห้เยอะมากใช่ไหม
คือเป็นน่าจะเป็นซีนจากในซีรีส์ที่เราเล่นครับคือ
ซีนอารมณ์
ซีนอารมณ์
ใช่ครับเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่เอามาใช้ในประกอบซีรีส์ที่ผมเล่นครับใช่ครับ
ครับ อ๋อ
แล้วเรื่องของเนื้อหาอย่างที่บอกว่าตอนร้องมันกินใจมากเลย อันนี้มันมีเหตุการณ์ที่เทียบเคียงกับชีวิตจริงบ้างไหมคะ
เออ ไม่มีนะครับแบบใกล้เคียงก็คือเราไปแอบชอบคนคนหนึ่งอะไรอย่างนี้
แล้วเราเป็นตัวจริงไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เคยมี
ใครอะบอกได้ไหมว่าคนนั้นคือใครอะ
เดี๋ยวแบบ
ไม่มันอาจจะสมัยนานคือไม่ใช่ตัวจริงอะไรแต่ว่าแค่แอบชอบแต่เราแบบเข้าหาคนไม่เป็นเราก็แบบได้แค่แบบแอบชอบเฉย
อ๋อ
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตเรานี่
แอบชอบ
ๆอืม
แหละเวลาร้องมันก็เลยสามารถสื่อสารได้
เออ อ่ะงั้นถามน้องวอความแค่ของเลียนแบบเนี่ยในมุมมองของน้องวอเองเนี่ยจริงๆมันคืออะไรมันคือยังไงมันคือแบบเมื่อกี้หรือเปล่าว่าการที่เราแอบชอบใครสักคนหนึ่งแล้วแบบ ไปเป็นตัวจริงไม่ได้อ่ะ
คือมันก็คือของที่แบบ เกรดเอใช่ไหม
อืม
ที่แบบว่าเป็นของเลียนแบบคือของจริงอ่ะเขามีอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
ของเลียนแบบก็คือ ตอนที่ของจริง
มา
ไม่อยู่หรือว่าหายไปเนี่ยเราก็อาจจะเป็นตัวแทนที่มันก็เหมือนของจริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ของหลักที่เขาต้องการอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อืม เป็นได้แค่ของเลียนแบบเกรดเอนี่เหรอแค่ฟังแล้วก็เข่าทรุดแล้วเนี่ย
ครับผม
จริงเอาจริงนะเราว่าเนื้อเพลงมันเศร้ามากเลยนะ
เศร้าอ่ะ มันเศร้านะ
ทำยังไงก็เราก็ไม่สามารถไปทดแทนของจริงได้คือแบบเศร้าในเศร้าในเศร้าในเศร้าเลยนะ
เศร้าในเศร้าจริงๆ อ่า
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานอันเนี้ยเป็นเพลงประกอบซีรีส์
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของผลงานของทั้งคู่ล่ะเพราะว่าอาจจะเห็นว่าใน MV เนี่ยก็มีของภาพของหยิ่นมาด้วย
หยิ่นวอร์
ครับ
ยังไงคะเราจะมีผลงานอื่นๆให้ได้เห็นเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ก็ อาจจะมีครับในอนาคตกับหยิ่นใช่ไหมครับจะมีผลงานแล้วตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือซีรีส์กลรักรุ่นพี่นะครับที่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นซีรีส์นะฮะนี่แฟนของหยิ่นวอร์ก็น่าจะ
แบบว่า ใช่ครับ
happy กันอยู่แล้วชาวหมูยอแต่ว่านอกเหนือจากนั้น
ครับ
fan meet ชาวหมูยอถามมาว่าสองคนนี้จะมี
ค่ะ
fan meet เร็วๆนี้ใกล้ๆนี้อีกไหมใกล้ๆที่แบบทุกคนมา
ถ้าเกิดเป็นคู่เนี่ยต้องน่าจะต้องมีครับแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งแต่ว่าของผมเนี่ยจะมีแฟนมิตเดี่ยววันที่6
happy กับหยิ่นวอร์ได้
6ไหนคะ
นี้ 6กรกฎาคมสิงหาครับ
สิงหา6สิงหาที่จะถึงนี้
ชอบที่น้องนับเดือนอยู่เดี๋ยวนะครับเดือนไหนนี่เดือนไหน6สิง
จำไม่ได้ กรกฎาคม
6
หา
ใช่ครับ
สิงหา6 สิงหาเร็วๆนี้
ยามให้ทั่วกัน
ใช่ครับ
ก็จะมีแฟนดอมส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยก็ติดตามกันให้ได้
ครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
นั่นเองค่ะอ่ะพูดถึงเรื่องของทริปหน่อยดีกว่าเอาจริงๆแอบไปส่องมาเธอเพิ่งกลับมาจากมาลดีฟ
โอ้ยใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างเล่า
ผมจำได้ว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วเพราะตอนแรกเมื่อกี้ถามว่าเดือนที่แล้วหรือเปล่าแล้วน้องบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วครับพี่
ใช
ครับ
่
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งกลับมาจากมาลดีฟ
เป็น
ใช่
เป็น
ยังไง
แล้ว
ยังไงบ้าง
ภาพคะ
ก็ สนุกครับแต่ว่า คือมันเป็นทริปที่แบบปุบปับมากคือผมตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะไปเที่ยวเสร็จแล้วแบบมันว่างประมาณ3วัน
อืม
พอดีครับแล้วก็แบบผู้จัดการหรือว่าทีม เด็กน้องๆอะไรก็แบบว่าเออไปมาลดีฟกันไหมผมก็เลยแบบว่า
อุ้ยเดี๋
ก็ไปมาลดีฟ
ยวคุณ
อันนี้ทาหลังไข่นี่น้องบอกกำลังทาหลังทา
ไปก็ไป
sunblock ให้อยู่
ไม่ผมจะเอา sunblock ใส่ตูด
เอา
อ๋อ
นึกว่าทาหลังไม่ใช่นะ
คุณ โธ่ฉันก็นึกว่าจะช่วยเพื่อนแกล้งเพื่อนต่าง
อ๋อนี่จะแกล้ง
ครับ
หาก
ใช่ครับ
แต่นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ไปนะคะก็จะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีหลายคนมีทีมงานด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
มีวอมีหยินด้วยแล้วก็ไปร่วมกันเห็นว่ามีการแบบติดมีแฮชแท็กด้วยนี่ใช่ไหม
เมารักที่มาลดีฟนี่ขึ้นเทรนด์ทวีตนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมฮะ
เหรอครับ
คือคุณเป็นเจ้าพ่อแฮชแท็กเหมือนกันนะแต่ว่า
อันนี้เป็นแฮชแท็กที่เราเขียนเองหรือว่าอันนี้ชาวหมูยอเขียนให้หรือยังไงฮะ
คือน่าจะเป็น ผู้จัดการผมติดแฮชแท็กแบบว่า
อ๋อเมารักที่มาลดีฟ
ลงรูปแล้วก็ติดแฮชแท็กแบบเก๋ๆอะไรเขาก็เลยแบบติดแฮชแท็กกันตามมา
เห็นมีตกหมึกด้วยจริงๆเมารักที่บอกคือเมาเรือหรือเปล่า
ตกปลา เมา อาจจะเป็น ไม่ได้เมาเรือครับเมา
ไม่เมาใช่ไหมไม่เคยไปตกหมึกมา
แต่ว่า แล้วมันเรือมันโคลง
ไม่ได้หมึกเลยได้แต่อาเจียนตัวเอง
อ๋อเป็นการให้อาหารปลา
ใช่ให้อาหารหมึกอาหารปลา
โธ
ครั่บ
น่าสงสารจังลูกแต่เอา
อ๋อแต่อันนี้ไปสนุกสนานที่มาลดีฟกัน
ใช่
ใช
3 วันเองใช่ไห่มฮะ
ครับ 3 วันก็ฝนตกทั้ง3
3 วัน
วันเลย
ฝนตกด้วยโอ้
ก็
อุ้ยแต่ว่าบรรยากาศที่เก็บมาก็ยังคงมีความสนุกสนานอยู่เนอะแต่เมื่อกี้เราขอพูดถึงแฮชแท็กเพิ่มเติมได้ไหม
ใช่ครับ
ใช่
เพราะอย่างมอรักที่มาลดีฟอันนี้ก็ติดเทรนด์แต่มันก็จะมีอีกเทรนด์อื่นๆที่เหมือนขึ้นไปแบบเป็นเทรนด์โลกเลยนะใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเทรนด์อะไรบ้างคะ
ที่หนึ่ง เป็นซีรีส์กลรักรุ่นพี่ก็เพิ่ง
ยกตัวอย่าง
ครับ
ติดเทรนไปเมื่ออาทิตย์ก่อนครับที่1เทรนโลกครับ
โอ้ที่หนึ่งของ
ใช่
ที่
เทรนด์โลก
EP 7
หนึ่ง
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
ใช่และ
ซื้อไว้ครับซื้อไว้
ซื้อไว้อันนี้อยากบอกอะไร
ซื้อ
ซื้อทวิตเตอร์
แฟนๆหน่อยไหมคะที่แบบผลักให้แบบมันขึ้นเทรนด์โลกขนาดนี้
ก็ขอบคุณที่แบบว่าติดตามแล้วก็ ให้การสนับสนุนจริงๆว่าซีรีส์เนี้ยถ้าเกิดมันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีทุกคนเพราะว่าตอนแรกมันเป็นซีรีส์ที่สั้น
ครับ
ค่ะ
มากๆแล้วเขาก็เอามาทำใหม่เพราะว่ามันได้ความนิยมจากทุกๆคนทุกคนแบบผลักดันให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบคือมันเป็นเหมือนรางวัลของนักแสดงหรือทีมงานทุกคนเลยว่าทุกคนชอบแล้วก็ทุกคนแบบช่วยกันให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปสู่สายตาของคนอื่นได้มากขึ้นนะครับขอบคุณ
โอ้ แฟนต้องแฟนๆทั่วโลกนะฮะตอนนี้แล้วตอนนี้คือเป็นทั้งนักแสดงแล้วมีผลงานเพลงด้วยมีอะไรที่อยากทำในวงการบันเทิงเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
อ่า
วงการบันเทิงเหรอ
หมายถึงวงการบันเทิงก็ได้นะมีอะไรที่แบบอยากทำเพิ่มนอกเหนือจากนี้ไหมฮะ
อืม
อยาก
ที่จะได้เห็นวอร์ วนรัตน์ทำ
ทำแบบงานศิลปะทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับออกแบบอะไรต่างๆใช่เพราะ
อ่
ครับ
เราชอบ
า
ออกแบบ
ซึ่งแฟนๆก็รอติดตามกันอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าท้ายสุดวันนี้มาโปรโมทมาร้องเพลงพวกเราฟังอยากให้ฝากถึงเรื่องของเพลงก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
ใช่ครับก็ฝากเพลงแค่ของเลียนแบบด้วยนะครับจริงๆแล้วมันเป็น อาจจะทุกคนอาจจะเคยฟังเป็นเพลงเก่าของพี่กชาต้นฉบับเป็นของพี่กชาแล้วเราชอบเพลงนี้มากเราก็เลยแบบว่าอยากเอาเพลงนี้มาใส่ในซีรีส์ด้วยเขาเลยเอาไปเอามาก็เลยได้ร้องเองก็ดีใจมากๆที่เพลงที่ชอบเนี่ยได้เราได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เอามาร้องนะครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับแค่ของเลียนแบบก็ฟังได้ที่
ค่ะ
YouTube วอร์ วนรัตน์นะครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
แค่ของเลียนแบบนะฮะอีกนิดนึงแล้วกัน
ครับผม
service แฟนๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าชาวหมูยอวันนี้มันก็มาเยี่ยมอสมทด้วยรวมไปถึงแฟนๆที่ดูอยู่ทั่วโลกนะตอนนี้อยู่ global fan นะฮะ say hi แล้วก็ say anything to them หน่อย
ครับผม Say hi Interfan ก็ thank you for your support นะครับ everything you guys make me thank you ขอบคุณครับ love you so much ครับ
โอเค
น่ารัก
Okay, and do not forget to post a hashtag with the warwanarat X9entertain นะ
มาก
every screen captures and every post that you're about to make. โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องวอร์วนรัตน์
ขอบคุณ
ใช่
มากๆ มาร้องเพลง
ครับ
ด้วยค่ะ
ให้เราสวีทแฟนๆด้วย
ใช
ครับขอบคุณ
ขอบคุณน้องวอร์วนรัตน์นะฮะ
่
ครับ
แล้ววันนี้รายการเราหมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาเจอกับข่าวบันเทิงได้ใหม่พรุ่งนี้ช่องทางเดิมวันนี้เดี๋ยวลาไปด้วยเพลงเพลงนี้
ครับผม แค่ของเลียนแบบ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราต้องเต้นออกด้วย
มีไหมคุณมีท่าเต้นกว่านี้ไหม
ถ้าเต้นเหรอเดี๋ยวนี้มันต้อง
มันต้องมีท่าเต้นนะมันต้องมีท่ามีเหรอมีเหรอ
ไง ไม่มี
เราก็นึกว่าจะมีแบบโอ้
มีเงาฉันต้องถอยออกไป
เฮ้ยนี่คิดสดเนี่ยนี่คิดสดนี่คิดสด
แม้รักจะสั่นไหว รู้ตัวดีว่าเป็นเพียงเงานี่เงา
เงาอ่ะอ๋อเธอมาซ่อนเงาฉันเหรออย่างนี้เหรอ
เป็นได้แค่เพียงของที่เลียน
เกลียดการเรียนอ่ะมันคนละเรียนไงมันคนละเรียน
ถ้าแบบว่าโอเค
ไม่
ยากเหมือนกันนะ
แล้วน้องคิดสดเมื่อกี้เลยจ้ะ